เริ่มต้นเช้านี้ก็เอาเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมกันก่อนเลยละกันครับคุณผู้ชมครับในหลายจุดหลายพื้นที่กรุงเทพมหานครก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงกันไปแต่ว่าจุดหนึ่งที่เกิดปัญหาอีกแล้วซ้ำซากอีกแล้วที่ระยอง
ค่ะ
คราวนี้นี่หนักนะครับที่ระยองนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะครับสถานการณ์น้ำที่จังหวัดระยองน่าเป็นห่วงเพราะว่าในบางจุดเนี่ยสูงเกือบ2 เมตรฮะ บ้านเรือนประชาชนกว่า 2,000 ครัวเรือนนี่ได้รับผลกระทบนะครับถือว่าสถานการณ์วิกฤตทีเดียวครับอย่างเช่นที่ตำบลทับมา นายกเทศมนตรีตำบลทับมาบอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้เนี่ยนายกบอกหนักมากครับแล้วน้ำเนี่ยมาเร็ว ระดับน้ำก็ท่วมสูงและที่สำคัญมันขยายวงกว้างมากขึ้นครับ โดยที่ปริมาณน้ำบริเวณคลองทับมาเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้วเนี่ย8 หมู่บ้านบางแห่งบางจุดตรงไหนที่พื้นที่มันต่ำหน่อยเนี่ยโอ้โหระดับน้ำสูงมากครับตอนนี้สูงกว่า2 เมตรแล้วครับ
ครับ
มีบ้านเรือนประชาชนถูกน้ำท่วมไปกว่า 2,000 หลังคาเรือนซึ่งคาดว่ามวลน้ำจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับเพราะว่าจะยังคงมีฝนตกหนักเหนือคลองทับมา ตอนนี้ก็ต้องอพยพพี่น้องประชาชนกันครับในพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยอพยพทั้งหมดมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว ขณะที่โรงเรียนฮะ โรงเรียนหลายแห่งในพื้นที่โดยเฉพาะในตำบลทับมากับในเขตเทศบาลนครระยองตอนนี้เนี่ยต้องประกาศปิดการเรียนการสอน
ครับ
เพราะว่าไม่สามารถที่จะเดินทางสัญจรไปมาโรงเรียนกันได้ครับ
ค่ะ
ทางเข้าโรงเรียนไปไม่ได้เลยนะครับโรงเรียนน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันไปที่นครปฐมกันต่อครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่กอนชเนี่ยได้แจ้งเตือนลุ่มน้ำท่าจีนว่าน้ำล้นตลิ่งนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มติดกับแม่น้ำท่าจีนในอำเภอนครชัยศรีบริเวณสะพานรวมเมฆซึ่งมีการขึ้นธงแดงเอาไว้ตรงนี้นะครับเตือนภัยเรียบร้อยหลังจากที่ระดับน้ำเนี่ยเข้าขั้นวิกฤตแล้วนะครับ
ครับ
ส่วนผู้นำท้องถิ่นเองก็ต้องเร่งออกมาประชาสัมพันธ์เตือนให้ประชาชนที่อยู่บริเวณโดยรอบเนี่ยเอาของขึ้นสู่ที่สูงแล้วก็เตรียมรับกับมวลน้ำมีการกั้นกระสอบทรายในหลายพื้นที่เพื่อกันทรัพย์สินเพื่อกันน้ำเนี่ยแหละครับ
จากนครปฐมขยับไปดูปทุมธานีค่ะที่ปทุมธานีเนี่ยชาวบ้านตำบลบึงทองหลางอำเภอลำลูกกาตอนนี้ต้องเร่งเก็บเกี่ยวข้าวนะคะเพราะว่าถูกน้ำเนี่ยท่วมเต็มไปหมด หลังจากระดับน้ำยังไม่ลดลงก็เกรงว่าเดี๋ยวข้าวเนี่ยจะเสียหายไปมากกว่านี้ ขณะที่กรมชลประทานบอกแล้วนะคะตอนนี้จะเร่งสูบน้ำออกจากคลอง6วาสายล่างจะได้ลดผลกระทบกับ2พื้นที่คือที่เขตสายไหมกับที่อำเภอลำลูกกาแต่ว่าภาพรวมของปทุมธานีนั้นดีขึ้นค่ะจะมีเพียงพื้นที่ลุ่มเท่านั้นที่ยังคงมีน้ำท่วมขังค่ะ
ครับจุดนี้สำคัญนะครับเขตสายไหมแล้วก็เชื่อมต่อกับทางอำเภอลำลูกกาที่ปทุมธานีเนี่ยถ้าจำกันได้จุดนี้เป็นจุดเปลี่ยนยุทธศาสตร์สำคัญ เมื่อตอนปี 54 เลย
ค่ะ
นะครับเขตนี้เนี่ยต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามทีนี้กลับมาที่กรุงเทพมหานครครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีท่านลงพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ท่านก็ไปตรวจสถานการณ์น้ำท่านไปที่ประตูระบายน้ำคลองแสนแสบมีนบุรีนะครับโดยมีนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครให้การต้อนรับ โดยพลเอกประวิตรท่านก็ย้ำครับว่าต้องบูรณาการทุกหน่วยงานครับในการบริหารจัดการน้ำเนี่ยนะครับต้องบูรณาการเพื่อให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยได้รับผลกระทบให้น้อยที่สุดครับ ซึ่งทางคุณชัชชาติก็ชี้แจงครับว่าตอนนี้เนี่ยยังมีปัญหาคือน้ำหลายคลองอยู่ในสถานการณ์ที่มันวิกฤต จึงต้องเร่งระดมเครื่องสูบน้ำจากหลายหน่วยงานเนี่ยเข้ามาสนับสนุนโดยภายใน 1-2 วันนี้ก็จะเร่งทยอยปิดล้อมหมู่บ้านเพื่อสูบน้ำออกจากบริเวณที่ท่วมขังให้เร็วที่สุดนะครับ โดยพลเอกประวิตรท่านก็ได้เอ่ยปากชม
อืม
ชื่นชมท่านผู้ว่าชัชชาติด้วยนะฮะ
ค่ะ
บิ๊กป้อมบอกว่านี่ผู้ว่าชัชชาติที่ทำงานอย่างเข้มแข็ง
อืม
เมื่อวานนี้บิ๊กป้อมท่านว่ายังไงบ้างลองไปฟังครับ
ตรงนี้ผ่านยากครับสุดท้ายต้องพาเข้ามาตรงนี้ครับ แล้วเข้ามาที่คลองพระโขนงประตูพระโขนงก็ทำให้เกิดน้ำท่วมที่ลาดกระบังออกตรงนี้ก็ยากเพราะตรงนี้เป็นเขาครับท่าน อันนี้ต้องพยายามหาทางแต่นี้ชลประทานเขามีคลองที่ระบายได้ดีอยู่แล้ว มีคลองสำโรงอยู่ด้วยแต่ว่ามันอยู่นอกพื้นที่กรุงเทพมหานครก็ต้องอาศัยความร่วมมือ
แต่ก็ไม่เป็นไรเราประเทศเดียวกัน
ครับใช่ครับใช่ครับ
ประเทศเดียวกันใช้ได้หมดแล้วนะครับ
ครับ ครับ
มันยังไงก็จะต้องช่วยเหลือประชาชน
นี่ครับผู้ว่าชัชชาติท่านก็รายงานสถานการณ์
อืม ครับ
ค่ะ
บิ๊กป้อมท่านก็รับฟังแล้วก็ติดตามสถานการณ์แล้วก็ชื่นชมท่านผู้ว่าด้วยเอาย้ำอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับล่าสุดทางกรมอุตุนิยมวิทยายังคงประกาศแจ้งเตือนนะครับทั่วทุกภาคทั่วประเทศ
อืม
ยังคงมีฝนตกเพิ่มขึ้นต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 20 กันยายนนี้นะครับ